ด้านในมีการประดิษฐานของพระศรีศากยมุนีนะคะ ตามมาด้วยสวนจากประเทศเคนยาค่ะ เป็นการจัดสวนแบบแอฟริกาใต้นะคะ ด้านในก็มีต้นเบาบับค่ะ เป็นต้นไม้ประจำชาติของเคนยานะคะ ตามมาด้วยสวนจากประเทศจีนค่ะ เป็นการจัดสวนสมัยราชวงศ์ถังนะคะ ด้านนอกตกแต่งด้วยตัวปี่เซียะค่ะ ด้านในมีการจำลองโรงซ้ายมือค่ะ สวนสยามประเทศค่ะ ด้านในมีการประดิษฐานของพระอุปคุตนะคะ ซึ่งก็เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวล้านนาค่ะ ด้านหน้านี้นะคะ เป็นจุดจอดไฮไลท์ของอุทยานเราเลยนะคะ คือจุดจอดหอคำหลวงค่ะ
จอดหน่อย
หอคำหลวงนะคะ ก็เป็นสถาปัตยกรรมล้านนาประยุกต์ค่ะครึ่งตึกครึ่งไม้นะคะ จัดแสดงทั้งสองส่วนนะคะ ทั้งด้านล่างแล้วก็ด้านบนนะคะ ด้านล่างก็มีห้องจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติค่ะ แสดงพระอัจฉริยภาพในด้านต่างๆ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ สนใจสามารถลงชมได้